สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำขนมจีนซาวนำ้ปลาร้าค่ะ หรือยำขนมจีนนั่นแหละค่ะ เราก็เตรียมขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นฝอย แม่เนียมจะใส่ไข่ต้มด้วย1ฟองนะคะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่กะปิด้วยนิดนึงปลายช้อนนี้นะคะ ปลายช้อนนี้ค่ะ นี่ยำขนมจีนสไตล์แม่เนียมนะคะ ง่ายๆค่ะ มาเรามาทำกันเลย แล้วก็เตรียมเลยนะคะ นำ้ปลาร้าเราพระเอกนะคะ นำ้ปลาร้าเราเป็นพระเอก มาทำกันเลย ง่ายๆ สไตล์แม่เนียมค่ะ นี่กะละมังที่เราจะใส่สำหรับซาวขนมจีนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปด้วยสัก2ทัพพีค่ะ น้ำต้มสุกนี้แหละค่ะ แล้วก็เอากะปิลงไป กะปินะคะ ปลายช้อนชาค่ะ ให้มันมีความหอมของกะปินะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย โอเค แล้วก็นำ้ปลาร้าค่ะ นำ้ปลาร้า นำ้ปลาร้านะคะ ทัพพีครึ่งค่ะ ทัพพีครึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีกะปิแล้ว มีกะปิแล้ว ละลายกะปิกับนำ้ปลาร้านะคะ แล้วก็ นำ้ตาลทรายค่ะ นำ้ตาลทราย ใครชอบหวานน้อยหวานมากได้เลยนะคะ นำ้ตาลทราย พริกป่น เผ็ด ความเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบเลย ความเผ็ดแล้วแต่ชอบ ชูรสค่ะ ชูรส ชูรสก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่แต่ละคน ชูรส มะนาวค่ะ มะนาว มะนาว ความเผ็ดความเปรี้ยว ตามใจชอบเลยค่ะ ความเผ็ดความเปรี้ยวแล้วแต่เลย ตามใจชอบ ละลายค่ะ ละลาย ละลายน้ำยำนะคะ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ ใส่กะปิใส่นำ้ปลาร้าใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรส เราชิมก่อนนะคะชิมก่อน แม่เนียมมารสนี้นะคะ ต่อไปหอมแดงนี่นะคะหอมแดงค่ะ หอมแดง ใส่ลงไป หอมแดงใส่ลงไป ขนมจีนนะคะเราก็ฉีกซะหน่อย หรือใครจะซาวน้ำก่อนก็ได้นะคะถ้าไม่ซาวน้ำก็ฉีกเอาอย่างนี้เลยค่ะ ใครจะตัดให้มันเป็น พอดีคำก็ได้นะคะ ขนมจีนนี่แล้วแต่ชอบนะคะ นี่ค่ะเราก็ใส่ลงไปทำอย่างนี้เลยนะคะ ทำอย่างนี้เลยฉีกลงไปเลย แต่ใครไม่อยากฉีกก็ เอาไป ใส่น้ำก่อนแล้วก็ค่อย ตักเส้นขนมจีนขึ้นนะคะ นี่ค่ะ คนอย่างนี้เลยนะคะ คนอย่างนี้เลย ทีนี้เราก็ใส่เครื่องเคียงเลยนะคะเครื่องเคียง แม่เนียมกับวันนี้แม่เนียมมีแตงกวา แตงกวา แตงกวาถั่วฝักยาว ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ชอบเลยนะคะกินผักเยอะๆค่ะ กินผักเยอะๆ จะได้สบายตัวสบายกายนะคะ ผักชีลาวค่ะผักชีลาว ใส่ลงไป อันนี้ ยำง่ายๆสไตล์แม่เนียมเลยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากัน ความเผ็ดแล้วแต่ชอบความเปรี้ยวแล้วแต่ชอบนะคะ เครื่องเคียงเราแล้วแต่เราจะ มีอะไรเราก็เคียงไปค่ะจะเป็นปลาทูเป็นหมูยอเป็น อะไรได้ทั้งนั้นนะคะแต่แม่เนียมใช้ไข่ต้มค่ะ ใช้ไข่ต้ม ยำดูนะคะ ยำดู นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ยำขนมจีนสไตล์แม่เนียมนะคะ ใส่ลงไปเลย ความเผ็ดความเปรี้ยว แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ต้มเลยค่ะ ไข่ต้ม เราจะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้นะคะ เราจะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้ เราจะวางเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย เครื่องเคียงเป็นไข่ต้ม แม่เนียมใช้ไข่ต้มค่ะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดู อันนี้แม่เนียมไม่กินเผ็ดนะคะ เอาพอประมาณ ลองทำดูค่ะ ก็เตรียมน้ำต้มสุกนะคะ ละลายสัก2ทัพพีน้ำต้มสุก2ทัพพี แล้วก็ปลาร้าทัพพีครึ่ง แล้วก็ใส่กะปิปลายช้อนชา แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกผงชูรส ผักชีลาวแตงกวา ใครชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงของแม่เนียมก็เป็นไข่ต้ม ใครมีอะไรก็เคียงไปนะคะ ใส่ไปตามใจชอบเลย โอเคนะคะ วันนี้ง่ายๆ สไตล์แม่เนียมอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ